เรียนทราบไหมคะว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีชื่อว่าอะไร
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครับ
นักเรียนทราบไหมคะ ว่านโยบายการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบมีว่าอย่างไร
เรียนดี มีความสุขครับ
โดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือ
ฉลาดรู้ รู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ แสวงหาความรู้ในสิ่งที่ยังไม่รู้ค่ะ
ฉลาดคิด รู้แล้วต้องรู้จักคิด คิดถึงเหตุและผลค่ะ
สาม ฉลาดทำ ทำในสิ่งที่ควรทำ เป็นประโยชน์ ไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษค่ะ
ลดภาระนักเรียนค่ะ
ลดภาระผู้ปกครองครับ
ลดภาระครู